สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่ของเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Nine of Wands นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Seven of Wands Nine of Wands เอาไม่ King of Wands นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็น Seven of Swords เกิดขึ้นโอเคครับเรามาดูกันว่าไพ่นะครับจะบ่งบอกถึงสถานการณ์เป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ เท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสดีๆเข้ามากับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะต้องให้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นมาถึงสองใบนะครับแล้วก็หมายถึงว่าไพ่อ่าไพ่เหรียญขึ้นมาถึงสองใบแล้วก็มีไพ่ไนท์ถือไม้เกิดขึ้นด้วยไนท์ถือไม้เนี่ยหมายถึง passion หมายถึงอาอารมณ์ความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่มีแรงปรารถนามีแรงแบบขับเคลื่อนพลังงานความรู้สึกที่ดีไปข้างหน้ามากขึ้น Three of Wands คือพยายามเหมือนกับอาจจะเหมือนไขว่คว้ารอคอยกับวันที่เป็นวันของเราระหว่างเขากับเราเพื่อให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวกันอะไรประมาณนี้ Seven of Swords เกิดขึ้นบางครั้งในภาวะของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีบ้างในโมเมนต์ของความรู้สึกที่คุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนมันดูลับๆล่อๆความรักมันดูไม่ค่อยแบบราบเรียบหรือว่าความรักมันดูเหมือนกับมามาห่างๆหายๆมันทำให้มีความรู้สึกในเรื่องของความติดค้างกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของสภาวะจิตใจในประมาณนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างดูทำอะไรอาจจะดูยังไม่ค่อยชัดเจนกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเหมือนกับตอนที่เขาอยากจะมี passion เขาก็เข้าหาเราตอนเขามีความรู้สึกที่แบบอยากจะเงียบไปเขาก็นิ่งไปมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลากับการที่จะต้องดูโอกาสกับการไขว่คว้าการรอดูสถานการณ์มันต้องรอสถานการณ์นะครับ Three of Wands คือเราก็ต้องไขว่คว้ารอดูนะครับหรือว่าเฝ้ามองกับในเรื่องของความสัมพันธ์อ่าแล้วก็ไพ่ใบนี้คือเจ็ดเหรียญคือหมายถึงตัวเราเองอาจจะต้องพยายามอดทนรอคอยในวันที่ใช่เวลาที่ควรแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะค่อยๆดีขึ้นชัดเจนได้มากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปยังไงต่อบ้าง ขอไพ่ให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับ เขาคิดยังไงกับชาวเมษเพิ่มเติมนะครับ ไพ่ใบแรก ราชินีถือเหรียญ หนึ่งไม้ ไพ่ The Star The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่สี่ เหรียญนะครับ อิทธิพลใต้สำหรับสามดาบ โอเคครับ ความรักความสัมพันธ์คุณอะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่มันดูไม่ค่อยชัดเจน มีอะไรที่คลุมคลุมเครือเครืออยู่กับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีต่อกัน มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูมี negative บ้าง มีความรู้สึกมีความผิดหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนเลย เพราะว่าช่วงเนี้ยเท่าที่ดูคือเขาค่อนข้างทำตัวแบบลับๆล่อๆความรักความสัมพันธ์มันดูมันไม่เติมเต็มกับความรู้สึกเท่าที่ควร ไพ่เจ็ดดาบมันเหมือนเป็นการแบบขโมยนะครับ แล้วก็หลบๆซ่อนๆ มันทำให้มีความรู้สึกเหมือนเขาดูไม่ค่อยจริงจัง หรือไม่จริงใจกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เราอาจจะต้องให้เวลานิดนึงแล้วกันนะครับ เท่าที่ดู เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะไปตัดสิน หรือเราอาจจะไปตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบเหมือนเขาอาจจะทรยศเรา เขาไม่รักเรา เขาไม่ชอบเรา หรือเขามีความรู้สึกแบบปันใจไปคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ มี The High Priestess เกิดขึ้นมันคือความรู้สึกที่แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งกับความรู้สึกที่ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเขาก็อย่างที่บอกว่าตอนเข้าหาก็เข้าหาดี ตอนที่เขานิ่งไปเงียบไปก็ห่างหายไปเลย มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าความรักมันดูไม่ต่อเนื่อง ความรักมันดู on off อยู่ตลอดเวลา มันทำให้คุณมันเหมือนกับไม่ไม่เชื่อมั่นกับความรู้สึกเท่าที่เท่าที่เป็น เพราะเราอาจจะเชื่อสายตาของเรานะครับ ในการที่เรามองเห็นกับสิ่งที่เป็นมากกว่าการที่เราจะแบบมาตัดสินใจหรือได้ยินจากปากเขาตรงๆเนี่ยคงไม่เป็นเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ ดังนั้นไพ่เลยบอกว่าตัวคุณก็เลยค่อนข้างดูแบบ negative กับความผิดหวังจากสามดาบอยู่ แล้วก็ความรู้สึกที่อาจจะยังดูไม่สามารถเติมเต็มได้จากไพ่ The High Priestess คือหมายถึงว่าเรามีความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับ on off หรือความรักที่ดูไม่เสถียรนะครับกับความสัมพันธ์ แล้วเราก็ค่อนข้างดูยึดติดอยู่กับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เขานะครับอาจจะแบบต้องการที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกจริงๆ เขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นในเรื่องของการที่จะมีบุคคลที่สามเข้ามาเสมอไปนะครับ อาจจะมีบางคนนะ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่มี เพราะว่าเท่าที่ดูคือไพ่บอกว่ามีไพ่ The Star มากับไพ่ ใบนี้ก็คือหนึ่งไม้มา เพราะว่าจริงๆเขาก็ยังอยากพัฒนาความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์หนึ่งไม้นะครับ กับไพ่สามไม้ อัศวินถือไม้ แปลว่าเขายังมี passion ยังมีความรู้สึกที่ยังมีโอกาสที่จะเดินเข้าหาตัวคุณเอง แต่อย่างที่บอกแหละว่าบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรที่ดูไม่ชัดเจน ลับๆล่อๆเราอาจจะต้องพยายามใจกว้างราชินีถือเหรียญเราอาจจะต้องพยายามมองมุมมองปรับความคิดแล้วก็ดูสถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกที่เขาอาจจะแสดงออกต่อตัวคุณให้มากกว่านี้ถ้าเราไม่เอาแบบความเป็นมานะทิฐิความคิดของเราที่มันเป็นติดลบมากเกินไปเนี่ยเอามามองเขาเนี่ยให้เราพยายามปล่อยวางแล้วลองดูสถานการณ์ไพ่บอกว่า Seven of Wheel หมายถึงเราอาจจะต้องรอดูเวลาเพราะบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดรับหรือ Open ให้กับตัวคุณทั้งหมดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขามีทำอะไรที่ดูลับๆล่อๆดูไม่ชัดเจนให้คุณรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าตกลงแล้วว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะยังคงไปต่อไหมถ้าเกิดเขามี reaction กับคุณนะครับถ้าเรานิ่งเงียบห่างให้อิสระในการตัดสินใจอย่างราชินีถือเหรียญสิ่งที่คุณควรทำนะครับแล้วก็อาจจะต้องให้เวลากับการที่รอดูสถานการณ์ทำให้เขาฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกมากกว่านี้แล้วก็พยายามรอดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาตอบรับกับคุณอย่างไรถ้าเขามีปฏิกิริยาตอบรับในเชิงมุมบวกหรือเขามีความรู้สึกที่อยากจะไปต่อหรือมีความรู้สึกเหมือนเขามี passion มีความรู้สึกดีๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างดูมาแบบทางเราเยอะขึ้นดูดีขึ้นมันอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เขายังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อกับคุณหรือยังมีความรู้สึกที่เรามาถูกทางแล้ว การที่เรานิ่งเงียบมีอิสระให้ความแบบอิสระกับเขามากกว่านี้บางครั้งเขาอาจจะไม่กดดันเขาอาจจะมีความรู้สึก ปล่อยวางกว่านี้แล้วทำให้เกิดความรู้สึกดีๆที่อยากจะเดินเข้าหาเราก็ได้แต่ถ้าเราไปกดดันไปแบบตีกรอบนะครับกับเขาจนเกินไปจากไพ่ใบเนี้ยสี่เหรียญเนี่ยมันอาจจะทำให้เขายึดอยู่ใน safe zone ของตัวเองแล้วทำให้เขาไม่อยากจะเดินออกมาจาก safe zone ตรงนั้นก็ได้นะครับดังนั้นลองลองปล่อยวางความรู้สึกแล้วลองคุยกับเขาดีๆนะครับแล้วค่อยๆเคลียร์ความรู้สึกเพราะว่าไพ่บอกว่ามีอัศวินมาสองใบนะครับแล้วก็มีไพ่ Seven of Wheel นะ Seven of Wheel แปลว่าต้องใช้เวลากับการที่เราจะต้องรอดูสถานการณ์เพราะว่าเราหว่านพืชมันมักจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีถ้าตัวเราทำนะครับทุ่มเทกับความรู้สึกที่ดีนะแต่ทุ่มเทในที่เนี้ยเราต้องรู้จักที่จะเผื่อใจไว้ด้วยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาใช่คู่ของเราหรือเปล่าถูกไหมครับดังนั้นเราก็อย่าสุดโต่งเกินไปให้เราพยายามทำในสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆเติบโตและพัฒนาขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญแปลว่าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยยังมีความรู้สึกที่ยังแบบมองมองกันอยู่ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะครับมี passion ต่อกันเพราะไพ่สองใบนี้คือ อัศวินทั้งคู่แปลว่าตัวเขากับตัวเราเนี่ยยังมีโอกาสที่ยังมีความรู้สึกดีๆความประทับใจมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดแต่ความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องอย่างที่บอกว่าต้องรอดูสถานการณ์มันจะไม่มีอะไรหวือหวามากจนเกินไปนะครับรอดูถ้าเขายังสม่ำเสมออยู่บ้างถึงแม้มันจะน้อยลงแต่ไม่เป็นไรครับของแบบเนี้ยมันต้องเติมเต็มมันต้องเข้าใจมันต้องเรียนรู้มันต้องเหมือนกับใส่ใจดูแลกันและกันให้มากขึ้นถ้าเขาไม่ใส่ใจเราเราก็ต้องใส่ใจเขาให้มากขึ้นเพื่อให้เขาเห็นถึงความสำคัญว่าตัวเราใส่ใจเขานะเราแคร์เขานะเรารักเขานะเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่คุณควรทำไม่ใช่ไปร้องขอไม่ใช่ไปเรียกร้องไม่ใช่ไปแบบ ไปต่อร้องต่อเถียงกับเขาแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปทำแบบนั้นแล้วเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราได้เขาจะคิดว่าเราไม่เข้าใจเขาซะมากกว่าเห็นไหมครับการมองมุมมองของคนแต่ละคนอะมองไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราเอาความผิดหวังของเราไปใส่ไว้ที่เขายังไงยังไงนะครับความรักมันก็ไม่ไปต่อแน่นอนเพราะเขาจะมีความรู้สึกว่างั้นก็ให้มันจบจบไปเถอะเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับดังนั้นเราอยากไปต่อเราก็ต้องพยายามที่จะพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดีแล้วค่อยๆเคลียร์ความรู้สึกที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันติดค้างในใจอะไรที่มันดูไม่ชัดเจนจะค่อยๆปลดล็อกจากไพ่เดอะสตาร์คุณจะเจอความหวังใหม่ที่ดีกว่านี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ